หนุ่มโปรแกรมเมอร์ดราม่าเกณฑ์ทหารอนาคตพังเพราะจับได้ใบแดงดราม่ายับโปรแกรมเมอร์ตัดพ้ออนาคตพังเพราะจับได้ใบแดงเสียเวลาเสียอนาคต2 ปีแต่ดันโดนสังคมจ้วงยับเรื่องนี้ควรมีการแก้ไขช่วงเกณฑ์ทหารแบบนี้เชื่อว่าหนุ่มหลายคนต้องมีหวั่นใจกับการจับใบดำใบแดงกันบ้างซึ่งการจับใบแดงนั้นบ่งบอกว่าคุณต้องเป็นทหารรับใช้ชาติ2 ปีซึ่งหนุ่มหลายคนพยายามที่จะหลีกเลี่ยงมากที่สุดขึ้นอยู่กับบุญที่แต่ละคนทำกันมาแล้วล่าสุดเกิดดราม่าขึ้นเบาๆเมื่อผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้ออกมาโพสต์สะท้อนเรื่องราวของหนุ่มโปรแกรมเมอร์คนหนึ่งที่เข้ามาคอมเมนต์โดยหนุ่มโปรแกรมเมอร์ตัดพ้อชีวิตตัวเองหลังจับได้ใบแดงต้องเป็นทหารทำชีวิตโปรแกรมเมอร์ที่สะสมชื่อเสียงและฐานลูกค้าต้องพังยับซึ่งเรื่องนี้ก็มีเหล่าโซเชียลออกมาพูดถึงกันอย่างมากบางก็บอกว่าทำไมไม่เรียนรอดอบางคนก็พูดด้วยถ้อยคำรุนแรงซึ่งเรื่องนี้เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลจะเป็นยังไงไปดูกันค่ะ
อย่าลืมกดไลค์และกด See First ของเพจจาม และอย่าลืม Subscribe และกดกระดิ่งในช่อง YouTube ของจามด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารจากจาม .com จ้า เข้ามาคอมเมนต์และพูดคุยกันเยอะๆนะ เดี๋ยวจะเข้าไปอ่านทุกข้อความเลยจ้า